มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เพิ่นก็อยู่ในพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องใจดีป้า
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย เอื้อยเพิ่นก็หน้าซื่นหน้าใสแม่น
พอกันอีกแล้วกับช่องน้องมวยเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮือนยาคือเก่าแม่น้องไข่ดาวนั่นแหละเนาะ แม่น ตากล่องก็ให้เฮาเงยนำ
น้องมวยก็หาก็มาแต่บ้านโนนสูงแต่ว่า
แม่นฮะก็มาแต่จอบยา
หาก็มาแต่เฮือนปู่บอยแล้วก็
สูงพี่น้อง
แม่น้องเดือนก็ไปเฮือนปู่บอยเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง
ไปดิอยู่บ้านโนนสูง ไปจอบแม่เฒ่าอะไรพี่น้องเพิ่นก็สวงเศร้าแล้วจังนั้นก็ลงมาหลินางหลินางว่าวน้ำใจกันคือเก่าพี่น้องเลย
ได้ยินข่าวว่าเอื้อยกับอ้ายนี่บ่มีทาสบ่มีหยังว่าซั่นให้น้อง
โดยโดย
โดยแม่นแหละพี่น้อง
มีทาส
มีขาดไหม มีขาดไป
บ่มีค่า
แจกขอกแจกข้าวเด้สิดำเนินต่อไปแนวใด
ขาดกระดูก งานแจกสิดำเนินไปได้สิเฮ็ดบ่เฮ็ดบุญแจกข้าวนำน้องบ่หรือว่าบ่ได้เฮ็ดหรือจังใด
ก็ อยากเฮ็ดอยู่พี่น้องก็พังเบิ่งเงินคำแก้วแล้วเจ้าเพราะว่ามัน
ก็อยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ก็อยากเฮ็ดข่อยนั่นอยากเฮ็ดให้มันแล้ว
ได้ส่ำใดไปส่ำใดก็ยังบ่มีนะ
คันว่าข่อยมีคันข่อยบ่มีก็คือเว้าอันแหละคือเอื้อยคือน้องเห็น
คือว่าแล้วคือว่าสู่เอื้อยน้องพังนั่นแหละ
ขาน้อยน่ะเบิดพักตูแล้ว
มันก็บ่มีเงินมีคำนั่นแหละคืออันที่ว่าเว้าสู่เอื้อยสู่น้องพังนั่นแหละ
คันว่าพี่น้องอันคันว่าเอื้อยน้องอัน ถามข่อยนั่นนี่ข่อยก็ตอบไปตามความจริงเนาะ คันว่ามีเงินมีคำข่อยก็เฮ็ดคันบ่มีน่ะก็สิบ่ได้เฮ็ด
ก็สิได้โจ้หั้นนะพี่น้องจ้ะ คันว่าบ่มีเงินกัน
ที่แน่ๆนะก็คือสิได้โจ๊ะหั่นแหละพี่น้อง
ส่วนกระดูกกระเดี่ยวเด้บาดนี้อาม่าสิเอาไว้อยู่ไส
เงินคำก็บ่มี
คันถ้าว่าพอมีเงินเนาะ
จักแหละ ก็สิไว้เฮ็ดตู้เฮ็ดอันหยังใส่กล่องใส่อันโถไว้นั่นแหละก็สิไว้
คัน
ใส่โท
ในวัดแต่ว่า
แล้วก็สิเอามาไว้ในวัดเพราะว่า
ไว้ในวัด
บ่มีเงินเนาะ
โดย
คันว่า
บ่มีเงิน
บ่มีเงินเนาะ
บ่มีเงินนะก็ว่า
บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงิน
สิว่านั่น
ธาตุบ่มีเงินจัดงานแจก
ซื้อทาส งานแจก
แล้วก็สิหายาคูยาซาแม่นบ่
โดย
ก็ยัง
มาออกมาสิเฮ็ดแนวใด
ก็มันเพิ่นก็ต้องได้หายาคูยาซาแพ้เอื้อยแพ้น้องได้อยู่
ก็ แต่เอื้อยพี่น้องหั้นแหละแนว
ในกินเฮาการ
อยู่ในกินเฮาหั้นล่ะ
เฮ็ดน้อยๆเอาบ่
อยู่การกิน
การเฮ็ดการกินมันก็
โดยก็แล้วก็อีกตามคันเฮามีเนาะใหญ่ก็บ่ทันว่า
คันว่าเฮามีเงินเนาะเฮาก็อยากแผ่เบิดบ้านหั้นแหละคันว่ามันพอได้เนาะคันว่ามันบ่มีก็
คันมันพอได้แต่อันนี้มันบ่มีมันก็สิบ่ได้แพร่ไปหยังแต่ว่าเนาะ
คันบ่มี คันบ่มีนะบ่ได้แพ
คันถ้าบ่มีก็เฮาก็สิโยะเอาแบบว่าหม้องที่ว่าสำคัญสำคัญแนวนี้นะ
้ ข่อยนั่นสิบ่ได้แพ้คันบ่มีก็สิได้หาเอื้อหาน้องไปเอากระดูกแล้วก็มาก็ไว้ข้างวัดนั่นล่ะก็ยา
ถ้าบ่มีคนมาช่วยเหลือนี่สิเอาจังใดนะเอาแบบตรงๆแน่ๆ
เอาแบบ
ก็สิเอามาไว้คือข่อยว่านี่แหละข่อยก็สิเอา
สิโจะเอาแต่เอ้ยน้องสำคัญ
หาเอื้อน้อง เอาแต่เอื้อน้องสำคัญไปเก็บหายาคูไปสู่ไทยแล้วก็สิเอามาใส่อันขวดโทน่ะไว้
แล้วก็ หายาคูยาซา
แล้วก็
อยู่แจวัดนั่นแหละข้างวัด
สิปลูกกระท่อมให้นะพอบ่ให้มันรั่วลงใส่นะ
เฮ็ดสังกะสี
สังกะสีกวบเมียนให้
สังกะสีกวบไว้นะ
อยู่ในแจวัด
ก็สิไว้
ก็สิเอา
เจวัด
จังสิ
จักยาม
แบบนั้น
ได้ซ้ำนี้แต่จังยามใดจังสิได้ซื้อถาดให้น้อง
ใด จักยามใดจังสิได้ท่าให้น้องแล้วก็จังสิได้เฮ็ดบุญนำเพิ่น
อืม
ข้าน้อยก็สิเอาแบบนี้แหละ
เอาแบบนี้แหละ
แต่เฮาก็สิมาเข้าเรื่องกันเลยเนาะบาดนี้ คือว่า มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทางประเทศไทย ແມ່ນ. ຮະ?
ນະຄອນລາຊະສີມາ.
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ ທາງອ້າຍເພິ່ນມີຂ່າວດີມາບອກ.
ເພິ່ນເຫັນໃນຄລິບ.
ເພິ່ນເຫັນໃນຄລິບເນາະ.
ເພິ່ນເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອ ເພິ່ນໄດ້ໂອນເງິນເຂົ້າມາຊ່ວຍເຫຼືອຊື້ເຮືອນໃຫ້ນ້ອງ ຊື້ທາດນັ້ນແຫຼະ.
ຄືວ່າເພິ່ນ
ມາຊຸດມາຊ່ວຍ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພິ່ນຝາກເງິນມາຊ່ວຍເຫຼືອ ຄືໃຫ້ສ້າງທາດໃຫ້ນ້ອງ ເພິ່ນຢາກຊ່ວຍ ສົງສານນ້ອງວ່າຊັ້ນ ນ້ອງໄຂ່ດາວ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ວ່າຢາກໃຫ້ມີທາດຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່
ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ໝ່ອງດີແດ່ເນາະ ເພາະວ່າ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໃຫ້ມີເຮືອນມີຮັງຢູ່ ເຖິງວ່າຊິຈາກພໍ່ແມ່ໄປແລ້ວ ກໍຍັງມີເຮືອນມີຮັງຢູ່ຫັ້ນນະ.
ກໍເພິ່ນກໍມີປັດໄຈຢູ່ຄື 7000 ອ້າຍເອີຍ ອ້າຍຝາກມາໃຫ້ 7000 ແລ້ວກໍຄືວ່າເພິ່ນຫັກໄປແລ້ວ 200 ຄ່າໂອນ.
ປົກກະຕິຄ່າທຳນຽມນັ້ນ 1000 ຕໍ່ 30 ບາດພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ແລະບັດນີ້ມັນຕົກເປັນເງິນຢູ່ 210 ບາດ ຄ່າທຳນຽມເພິ່ນ ເພິ່ນກໍເອົານຳແຕ່ 200 ເພິ່ນຍັງ 10 ບາດນະ ເພິ່ນບໍ່ເອົານຳ ເພິ່ນຊ່ອຍເລີຍ ເພິ່ນວ່າ. ໂດຍ. ເພາະວ່າເຮົາກໍເອົາເງິນມາທຳບຸນເນາະ.
ຊື່ເພິ່ນກໍຄື
ຂອງເຮົາເອງ
ຟ້າລຸ້ງ.
ອ້າຍຟ້າລຸ້ງເນາະ.
ໂດຍ. ທາງເມືອງໄທພຸ້ນແຫຼະ.
ມີຄວາມສຸກຫຼາຍໆ
ຄວາມເມດຕາສົງສານພວກຂ້ານ້ອຍທີ່ຕົກທຸກໄດ້ຍາກ.
ເຮົາກໍຊິໄດ້ມອບເງິນໃຫ້ເອື້ອຍເລີຍ. ໃຫ້ນ້ອງມວຍມອບໃຫ້ກັບແມ່ນ້ອງເດືອນ ນັບເບິ່ງກ່ອນເດີ.
ເງິນກໍຢູ່ນຳຕາກ້ອງພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ.
ຈົກມາໄດ້.
ໃຫ້ນັບເບິ່ງກ່ອນວ່າມັນຄົບຫຼືບໍ່.
ອັນນ່າ ເພິ່ນປິ່ນຂຶ້ນເດີ ເພິ່ນຊິປວດຫົວຫັ້ນນະ.
ນັບເບິ່ງນ້ອງມວຍ ຄົບບໍ່?
ມາແມ່ລູກ.
ນັບໃຫ້ເຫັນແຈ້ງໆນຳກັນ.
ແປດ.
ນັບລົງໃຫ້ເຫັນແຈ້ງໆນຳກັນໂລດນ້ອງມວຍ.
ອ້າຍເອີຍ.
ໜຶ່ງ
ໜຶ່ງນີ້ ສອງ
ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ແປດ.
ແປດ.
6800.
ເພິ່ນຫັກໄປແລ້ວ 200 ພີ່ນ້ອງ.
ລູກມາໄວ້.
ນີ້ພໍ່ກັບແມ່ນ້ອງຖືພີ່ນ້ອງ. ຖືອັນຈັບທາງນີ້ ເອົາໜ້າເພິ່ນຂຶ້ນນະ ຢ້ານເພິ່ນປວດຫົວ ປິ່ນຫົວເພິ່ນລົງ ເຈົ້າຊີວິດນະ.
ປິ່ນໜ້າມາ.
ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນງ່າຍ ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ກໍຂອບພະຄຸນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ.
ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນ.
ຂໍຂອບພະຄຸນ
ຂອບພະຄຸນເດີພີ່ນ້ອງ ຄຸນພໍ່ຄຸນແມ່ ຄຸນອ້າຍຄຸນນ້ອງ ຜູ້ໃຈດີມາຊ່ວຍມາຊ່ວຍ
ມາຊ່ວຍ
ພວກຂ້ານ້ອຍທີ່ທຸກຍາກລຳບາກ. ຂໍໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນຮັ່ງມີເປັນດີ ຈະເລີນຂຶ້ນກ້າວໜ້າ ເຮັດຫຍັງທຳຫຍັງກໍຂໍໃຫ້ມີແຕ່ຜູ້ຄ້ຳຜູ້ຊ່ວຍຜູ້ຊູແຕ່ເຈົ້າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ສຸກໄດ້ຊ່ວຍພີ່ນ້ອງບ້ານເມືອງໄປຕະຫຼອດ.
ສາທຸພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ານ້ອຍນີ້
ສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາທຸກປະການ ໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ
ເຮົາກໍຊິໃຫ້ອວຍພອນທີລະຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນອວຍພອນກ່ອນ ອວຍພອນອ້າຍເພິ່ນກ່ອນ ເອົາທີລະຄົນບາດ.
ໃຫ້ເອື້ອຍອວຍພອນກ່ອນ.
ອວຍພອນໃຫ້ເພິ່ນ.
ອວຍພອນໃໝ່.
ໃຫ້ຮັ່ງໃຫ້ມີແລ້ວ ຝາກມາເທົ່າໃດໃຫ້ໄດ້ຄືນໄປຮ້ອຍລ້ານ.
ຂອບຄຸນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ມາຊຸດມາຊ່ວຍຂ້ານ້ອຍ ພວກຂ້ານ້ອຍຕົກທຸກໄດ້ຍາກ ລຳບາກຍາກກຳ ແລ້ວມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີມາຊ່ວຍໃນນີ້ກໍຂໍ
ອ້າຍທາງເມືອງໄທ ອ້າຍພາລຸງ ເພິ່ນກໍມີເມດຕາຊ່ອຍ.
ຂໍໃຫ້ພະເຈົ້ານັ້ນຮັ່ງມີເປັນດີ ຈະເລີນຂຶ້ນເມືອໜ້າ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ພະຍາດໂລຄາບໍ່ໃຫ້ມາບຽດມາບຽນພະເຈົ້າເດີ ໃຫ້ພະເຈົ້າຮັ່ງມີເປັນດີລ່ຳລວຍ. ຂ້ານ້ອຍພູມໃຈຫຼາຍເດ້ ຂ້ານ້ອຍຕົກທຸກໄດ້ຍາກ ເພິ່ນມາຊ່ວຍ.
ດີໃຈເນາະ.
ນ້ຳຕາແຫ່ງຄວາມດີໃຈທີ່ມີຄົນມາຊ່ວຍເຫຼືອລູກ.
ແບບວ່າຄົນບໍ່ເຄີຍເຫັນກັນຈັກເທື່ອເນາະ ເຫັນຜ່ານໂທລະສັບ ເພິ່ນກໍຍັງໃຈດີ ມີຈິດໃຈຢາກຊ່ວຍເຫຼືອ ຂໍໃຫ້ອ້າຍມີຄວາມສຸກຫຼາຍໆເດີ.
ຂ້ານ້ອຍນີ້ຕົກທຸກໄດ້ຍາກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຊ່ວຍຂ້ານ້ອຍ ໃຫ້ລູກຂ້ານ້ອຍໄດ້ຂຶ້ນສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ.
ເພິ່ນກໍມີປັດໄຈ 7,000 ບາດ ກໍຄືຢາກໃຫ້ສ້າງທາດໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນ ຢາກໄດ້ເຮືອນໃຫ້ນ້ອງ. ແມ່ນ.
ເງິນທີ່ຝາກໄວ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປໃຊ້
ຈ່າຍ ຈັ່ງວ່າໃຊ້ຈ່າຍຢ່າງອື່ນ. ປູ່ມີຄວາມໃນໃຈທີ່ຢາກຂອບພະຄຸນເພິ່ນບໍ່ປູ່?
ເອົ້າ ຂອບຄຸນເພິ່ນ ເຮົາບໍ່ມີ ເຮົາທຸກເຮົາຍາກ ເພິ່ນມາຊ່ອຍເຮົາ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄົນຢືນ
ເວົ້າບໍ່ອອກພີ່ນ້ອງ ຕື່ນຕັນແຮງ.
ຕື່ນຕັນພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ມານັ່ງກາງແມ່
ລູກຫຼານ ເວົ້າຄ່ອຍ ຂ້ານ້ອຍຊິໄດ້ທາດໃຫ້ລູກນ້ອງຂ້ານ້ອຍແລ້ວ ລູກຫຼານບອກເພິ່ນ ຂອບຄຸນປ້າລຸງແລ້ວນະ.
ຂອບພະຄຸນປ້າ ຂອບ
ຂອບຄຸນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອົາລູກຫຼານ ຂອບຄຸນເດີ
ພໍ່ລຸງຫຼາຍໆເດີ.
ຂອບຄຸນເດີ
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ເອີຍ ຜູ້ໃຈດີມາຊ່ວຍຂ້ານ້ອຍ ວັນນີ້ຂ້ານ້ອຍຢາກໄດ້ທາດໃຫ້ນ້ອງ ຂ້ານ້ອຍຢາກໄດ້ທາດໃຫ້ນ້ອງ.
ຂ້ານ້ອຍຢາກໄດ້ທາດໃຫ້ນ້ອງ.
ກໍໄດ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາເນາະ.
ໄດ້ມາແລ້ວ ຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ຫຼາຍໆເດີ ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ເຮົາກະຂໍອະນຸໂມທະນານຳ.
ດ້ວຍລູກຫຼານ
ບອກເພິ່ນ ນ້ອງເພິ່ນເວົ້ານຳ.
ແມ່ເອີຍ.
ທີລະບາດແດ່ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຍິນ.
ຂອບພະຄຸນມັນພໍ່ລຸງຫຼາຍໆເດີ.
ຂອບພະຄຸນ
ເຮົາຕົກທຸກໄດ້ຍາກລູกหลานเพิ่นก็
ມາຝາກເງິນມາສ້າງທາດໃຫ້ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ເພິ່ນດີ
ດີໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ
โอ้ย บ่คือ
ອອຍເອົາແມ່. ໂອ້ ເປັນຕາອຸຕົນກໍດອກ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເອື້ອຍອ້າຍເพิ่นໄห้ຫຼາຍ ສ່ຳນີ້ເຮົาก็ดีใจแหละพี่น้องเอ้ย ก็ขอบคุณอ้ายเนาะ
ຂໍໃຫ້ ແມ່ນ ເຖິງອ້າຍເດີ ອ້າຍຜູ້ຢູ່ພຸ້ນກໍຍໍມືຮັບເອົາເດີອ້າຍ ຂໍໃຫ້ອ້າຍຢູ່ດີມີແຮງ.
ອ້າຍພາລຸງເນາະ ทางเมืองไทย โดย ຈັ່ງໃດก็พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
สุขหลายๆเด้อ อ้ายเด้อ.
ຈັ່ງໃດก็พ้อกันคลิปหน้า สบายดี.